รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเสือคิม V3 Channel นะเราไปต่อกันที่ เกมยิงปลาภาค3กันนะทุกคนวันนี้เรามาทุนเยอะหน่อยนะทุกคน 4,500 ดูซิว่ามันจะอุ๊ยวันนี้เปิดมาคนเล่นเยอะว่ะ ไปคนเล่นเยอะมาก โอ้นานๆทีจะเปิดมาแล้วเจอคนนะทุกคน อ่ะ ไหนดูซิแตกไหม อ่ะ อันนี้ผมใช้หัวปืนเดิมนะไอ้หัวปืนที่มันมี2หัวแล้วก็ เดี๋ยวสลับกันไปกับไอ้หัวปืนที่มันเป็น ที่มันล็อกเป้าได้ทุกคน สลับกันไปมานะ ดูทรงมันก่อนว่าเฮ้ยมันตรงมันแตกยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวสลับกันไปตามสถานการณ์เอา เนาะ โอ้ไม่แตกเลยว่ะ แตกอย่างอื่นแต่ปลาหมึกแตกไหมตัวนี้แตกป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรา โอ้ ขนาดตัวเล็กตัวน้อยยังไม่แตกเลยทุกคน อ่ะ ปลาหมึก โอ้โหโคตรตึงผมบอกเลยว่าตึงมาก เอ้ย อ้าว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  โอ้โห แตกยากมาก มาว่ะ แตกสักทีโอ้โหกว่าจะแตกนะทุกคน แต่เราเล่น70นี่ว่ะ ไปต่อไปต่อ ให้ตายเถอะ สำหรับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้ขอ แจ้งเพิ่มเติมนะถ้าสมมุติว่า ผมจะพูดอะไรวะ เอ้าลืม อ่ะดูไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้านึกได้เดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งนะ แต่ไม่แตกเลยแฮะ นี่เล่นไป500เลยเนี่ย โอ้โห โคตรเหนียวอะเหนียวจัดวันนี้ เหนียวจัด อ่ะเปลี่ยนหัวปืนดูซิทุกคนเพื่อมันดีขึ้น นะ เพื่อมัน work เพราะว่าหัวปืนไอ้อันเนี้ยมันไม่ work เลย นะบางทีหรือไม่อาจจะอุ้ยแตก สวยอุ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เปลี่ยนหัวนานแล้วไม่ไง ไม่น่าใช้หัวนั้นตั้งนานไม่แตกอู้ แตกใหญ่ แตกทีแตกหมื่นอะ ช็อกเลยเมื่อกี้ช็อก cinema oh my god สำหรับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้แนะนำว่าให้รับชมเฉพาะความบันเทิงนะ ทุกคนนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่มเติมด้วยเนาะหรือใครที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยละกัน นะ 3,000 โอ้สวย รู้งี้เปลี่ยนหัวปืนนานแล้ว ไม่ทนใช้หัวปืนนั้นหรอกโอ้ ไม่น่าเลยดู โอ้ my god มาก สวย เอาล่ะเอาล่ะนี่แหละคิวของเรา เนี่ย 3,000 มาว่ะ เอาไปต่อ ถึงเราได้กำไรแล้วเราก็จะยังไม่พอนะทุกคนขอไปต่ออีกสักหน่อยแต่ว่าเหมือนเกมมันจะเปลี่ยน แล้วนะ โอ้ป่าเป็นฝูง ขอสักนิดหน่อยแล้วกัน นี่ไงเปลี่ยนด่าน ด่านอะไรอ่ะปูเหรอ อ้าวไม่รู้อ๋อมังกร อ๋อมังกรแตกยากทุกคน อ่ะนะ เอ้ยแต่ว่าพวก ป่าพวกนี้แตกง่ายว่ะ โอ้โห ด่านเมื่อกี้แตกยากสัตว์อะแต่ด่านนี้แตกดิแตกโอเคแตกโอเคเลย โอ้โห อ้าวยิงไปเด้อยิงไป นี่แหละนี่แหละ คือต่อให้ยิงตัวใหญ่ไม่แตกนะทุกคนก็ยิงตัวเล็กๆกันไปก่อนนะเพราะบางทีเนี่ย เราก็ต้องการทุนในการยิงนะ อุ้ยแตก มังกรแตกวะเอาไม่ใช่เรา ไอ้เมื่อกี้เราก็ตั้งใจยิงเราก็ยิงไปทำไมเราไม่ได้วะ เสียดายสัสเลย โอ้โห เกินอ่ะเกินไป เอาล่ะ ได้เวลายิงต่อนะทุกคน ผมแนะนำนิดนึงนะอย่าพยายามเปิดออโต้นะทุกคนถ้าใช้หัวปืนนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ปืนมันไหลเนี่ยเห็นไหมไม่แตก ปืนหมายถึงว่าแบบเงินมันไหลอะไหลไวมากเพราะว่ามันยิง2หัวมันก็เลยเหมือนยิงคูณ2นะทุกคน แทนที่จะยิงครั้งละ20ใช่ไหมก็กลายเป็นว่ายิงละครั้งละ40แทนอะไรเงี้ยแต่มันมีข้อดีคือมันแตกไว แต่ตอนนี้มังกรไม่แตกเลย เอาล่ะไปกันต่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สรุปมันได้กำไรหรือมันไม่ได้วะการที่เรายิงตัวเล็กเนี่ยทุกคน เอ้ย นี่แหละ ใช่แล้วสุดว่ะ แตกรอตั้งนานกว่าจะแตก โอ้โห โอ้ my god แตกถึง 5,000 เด้อแตกถึง 5,000 สวยสวยสวย สวย มันต้องแบบนี้ บวกไปเลย แบบนี้แหละ มันดูทรงแตกไหมทุกคน คือถ้าสมมุติว่าดูทรงไม่แตกแล้วเนี่ยก็จะพอไปแล้วนะเพราะว่าถ้าเรายิงต่อไปเนี่ยโอกาสที่กำไรเราจะลดลงเนี่ยมันเยอะนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย มีสติในช่วงเวลาเล่นด้วยละกัน เอาละประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวหากใครชื่นชอบฝากกดลงกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะหรือถ้ามีคำถามอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันไว้ล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ